สวัสดี เอฟ ซี ช่องอั่งเปา มูฟวี่นะครับ เอาล่ะครับวันนี้ คิวงานนะครับที่เดิมครับที่หมายเดิม วัดสนวนในนะครับ วันนี้ถ้าไม่ได้ลงวัดสนวนในก็เจอกันอยู่ที่สวายจีกนะครับพอดีติดทางนี้แล้ว นะครับอีกจอหนึ่งนะครับให้แสงทองหน่วย A นะครับลงที่สวายจีกนะครับเดี๋ยว เสร็จจากทางนี้เดี๋ยวจะวิ่งไปดูทีมงานฝั่งนู้นนะครับ เขตพื้นที่ห้วยลาดวันนี้มีอยู่ถึง สามจอนะครับอั่งเปาลงอยู่สนวนใน แสงทองนะครับ พี่เยอะลงอยู่บ้านเพชรนะครับ แล้วก็ทวีชัยนะครับอยู่บ้านบ้านอะไรนะ บ้านกระสังนะครับงานงานอะไรช่างกบ งานศพเช่นกันอ๋อนะครับงานศพนะครับทวีชัย บ้านกระสัง ส่วนแสงทองก็ลงงานศพนะครับอยู่บ้านเพชร อั่งเปาลงอยู่สนวนในงานแก้บนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ทีมงานกำลัง ติดตั้งฟลอร์นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันคลิปต่อไปนะครับช่วงขึ้นจอนะครับ
มาแต่มาเกมนี่จับนะ
อยู่เนา
ดี
มันยังอยู่ดีเนาะโอ้โหถ่ายดู
ใครถาม ใครถาม
ช่วงกำลังติดตั้ง ระบบนะครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณไม่เกิน
ยี่สิบโมง
ไม่เกินห้าโมง
ชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ไม่เกินห้าโมง
ก็จะได้ลอง
สามชั่วโมง
<laughs> ทีมงานบอกว่าสามชั่วโมง โอ้อย่างยาก มืออาชีพนะครับ นำโดยหัวหน้าทีมงานครับหัวหน้าคนงาน
ชีพมาลาย
อาจารย์ต่อยนะครับอาจารย์กบ
อาจารย์ร้อย
จบเลย จบเลย
ส่วนอาจารย์ดนนะครับ เรื่องกินยกให้ที่หนึ่ง
เรื่องกินเรื่องใหญ่
ทีมงานกำลังติดตั้งนะครับในส่วนของ เอ่อ ระบบเครื่องเสียงนะครับจอขึ้นโครงเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกสักพักใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวจะได้ลองนะครับในส่วนของระบบเสียงนะครับเดี๋ยวช่วงหัวค่ำเดี๋ยวจะ พา เอฟ ซี นะครับมาชมในส่วนของ แสงสีเสียงอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามในส่วนของ นะครับ คลิป ต่อไปนะครับฝากกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับกับทีมงาน อั่งเปา มูฟวี่นะครับ สำหรับคอหนังกลางแปลง นะครับหรือว่าแฟนคลับที่ชื่นชอบเรื่องหนังกลางแปลงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันอีกรอบนะฮะสวัสดีครับ